รวย แบบนี้รวย รวยไม่ต้องลืมหูลืมตา เฮ้ย เกียนละ 6,500 6,600 โอ้โห รวยแต่เขือเหลือแต่หำ โอ้โห ลงทุนไร่ละ 5,800 เหลือแต่แต๊ดกับมอย โอ้ย กูอยากจะบินขึ้นไปนั่งร้องไห้บนดาวอังคาร <laughs> ทำนาปังเหลือแต่ซังกับหนี้ ทำนาปีเหลือแต่หนี้กับซัง บุรุษท่านหนึ่งได้เคยกล่าวเอาไว้ <laughs> แจ่มจริงๆ แจ่มจ้าบเลยจริงๆ ครับท่าน โอ้ย รวย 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 รวย
รวยแต่เขือสิ รวยแต่เขือนะครับ นะ ชาวนาบอก โอ้โห ลงทุนไร่ละ 5,800 ขายได้ไร่ละ 7,000 โอ้ย รวยแต่เขือเลย กูอยากจะนะ นั่งเครื่องบินไปร้องไห้อยู่บนสวรรค์ <laughs> เนี่ยครับ นะ เนี่ย ชาวนานะ ส่วนตัวจริงเสียงจริงออกมาพูดเองนะ ว่าตอนนี้เนี่ยข้าว บางคนบอก อุ้ย ราคาตกต่ำเป็นเรื่องปกตินะ ไอ้พวกเสื้อแดงนะมาคอมเมนต์นะ บอก อุ้ย ช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำเป็นเรื่องปกติ แหม แอดมินอยากจะแหมซะแบบนะ อยากจะแหมไปทะลุหลังคานะ โอ้โห พอเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งบอก ราคาตกเป็นเรื่องปกติ อุ้ย ลองราคาตกสมัยลุงตู่ดิ นะ ด่าลุงตู่บอก มึงออกไป ออกไป ลุงตู่ออกไป ทำไม่ได้ก็ออกไป พอเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เสื้อแดงบอกว่า โอ้ย ตกเป็นเรื่องปกติ ว่าอย่างนั้นนะ ไม่ปกติแล้วครับ สมัยลุงตู่เกวียนละหมื่น เกวียนละ 9,000 เกวียนละหมื่น ยังพอได้กำไรบ้างนะ ชาวนายิ้มเลย ชาวนายิ้มแก้มปริเลยสมัยลุงตู่อะ นะครับ เนี่ย ช่วงเนี้ยเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย เหลือ 7,000 แล้ว ถ้าพากันเกี่ยวปุ๊บ ไม่เหลือ 6,000 แล้วเหรอ กำไรกี่ร้อยอะ นะฮะ ลงทุน 5,800 กำไรเท่าไหร่ 200 <laughs> นะ เนี่ยครับ โอ้โห ไอ้พวกเสื้อแดงนะ เชิญมึงแบกต่อไปเถอะนะ เชิญมึงอวยต่อไปเถอะ ไอ้รัฐบาลชุดเนี้ยนะครับ นะ เชิญมึงอวยต่อไป แล้วก็เดี๋ยวคอยดูว่าอีกปี 2 ปีข้างหน้านี่มันจะราคาเท่าไหร่ นะ มึงจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันสักเท่าไหร่นะ มึงก็ไม่ต้องมาโทษลุงตู่นะว่า เอ้ย ราคาข้าวตกต่ำเป็นเพราะลุงตู่นั่นแหละ ไม่ต้องมาโทษนะ นะครับ เชิญมึงปกติคนเดียวเถอะนะ เชิญมึงราคาข้าวปกติคนเดียวเถอะ ขนาดราคายางนะ ลุงตู่ โอ้โห ยุคลุงตู่นี่นะ ว่าแพงแล้ว ยุคนี้ยังถูกกว่า เนี่ยเดี๋ยวพอราคายางตกมันก็บอกโอ้ยช่วงนี้ราคาตกเป็นปกติ อะไรก็ปกติทุกอย่างอ่ะ เพราะคนมันจะอวยนะ นะครับเชิญมึงอวยต่อไปเลยนะ เนี่ยถ้าชาวนาเขาไม่เดือดร้อนจริงเขาไม่มาพูดหรอก นี่ชาวนาจริงๆเนี่ยพูดเนี่ย นะครับ ไม่ได้เมคเลยเนี่ยนะ <laughs> นะโอ้โห ก็ยังไม่เชื่อชาวนาอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละถ้าราคาข้าวมาดีชาวนาเขาคงไม่ออกมาอวยหรอกครับ ใช่ไหม นะชาวนาเขาคงไม่ออกมาทำคลิปลง TikTok หรอก นะครับ ก็ราคาข้าวมันแย่ไง 7,000 โอ้ ไปกินอะไรได้ใช่ไหม นะครับมีแต่ขาดทุนมีแต่เจ๊งอย่างเดียว นะ แล้วถามว่าไอ้เงินหมื่นนั้นมาช่วยชาวนาตรงไหนอ่ะ ช่วยอะไรได้บ้างเงินหมื่นนะ ต้องรอเดือนมีนาเมษานู่นนะ เขาจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะ ช่วยอะไรได้มั่งถามหน่อยสิ ก็ยังแบกกันอยู่นั่นแหละนะเอาเชิญแบกต่อไป
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ